ดีครับผม วันนี้อยู่ใน ST Pocket Battlefront ทุกคน ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับ map map นี้นะ เรียกว่าเขาอัปเดตมากี่ patch แล้วไม่รู้ผมตามไม่ทันแล้วนะ แต่อย่างแรกเลยคือเขามี skin ใหม่นะ skin ใหม่ที่อยู่ในร้านค้าผู้ชม แล้วก็นี่เลย มีร้านค้าให้เราสามารถซื้อพวกแฟลชไดรฟ์แล้วนะ แต่ก่อนไม่มีผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็คือทำให้มันสะดวกสบายขึ้นนะเนี่ยในเนี้ย มาผู้ชมเข้าเรื่องวันนี้เราจะมารีวิวของ skill ของเจ้าตัวนี้ผู้ชม Dark Speaker Man skill นี้เลย skill ล่าสุดนี่ skill Z นะผู้ชม Speaker Carrier นะ skill นี้มันจะเรียกยานรบมาได้ วิธีปลดล็อกก็คือฟาร์มเลเวลของ Speaker ให้ถึงเลเวลแปดสิบนั่นเองผู้ชม ก็ไปฟาร์มในหมวดซอมบี้หมวดต่างๆที่มันมีในเกมอะนะก็แนะนำเป็นหมวดซอมบี้แหละฟาร์มดีสุดแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มารีวิววันนี้คือเจ้าตัวนี้ผู้ชม skill ใหม่ของเขาอยู่ตรงที่ Mastery แปดเอ Mastery แปดสิบนะ skill ของเจ้า Chif Watchman หรือว่าคุณปู่วิทย์นะผู้ชมก็คือ skill Time Lord นั่นเองนะ เดี๋ยวคุณว่ามันจะทำอะไรได้นะ เดี๋ยวลองกัน ผมเริ่มจาก Speaker Carrier ก่อนแล้วกัน มาดู skill ของเขาครับผม เจ้า Speaker เลยตัวนี้มี skill คือมันมีหลายตัวอย่างนะที่มันมี skill แบบ Speaker Carrier นะ มี Speakerman Dark Speaker Speaker Woman Dark Speaker แล้วก็ Speaker Strider นะ ถ้าในทีมเรามีตัวอะไรคุณผู้ชม เผ่า Speaker เราอะที่มัน Mastery แปดสิบอะถ้ามีแค่หนึ่งถึงสองตัวมันจะเป็นแค่ Speaker Carrier ธรรมดานะ แค่ heal แล้วทำ damage แต่ถ้าแบบอัปเกรด Speaker Carrier มาต้องมี Speaker อย่างน้อยสามตัวคุณผู้ชมต้องมีเผ่า Speaker ที่มี skill เนี้ยเลเวลแปดสิบอะสามตัวนะ มาดูกันว่า skill มันจะเป็นยังไงนะ มันคือ skill Z เองผมผมจะลองกดให้ดูนะ skill Z กดไปไลท์วีเวลกดไปแล้วมาชมมาแล้วยานรบอ้าวยานรบหายไปแล้วเรียกมาแล้วก็หายไปนะนี่ไงโอ้โหผู้ชมมาแล้วยานรบโมเดลโหลดครับผม มีเสียงดนตรีด้วยผมไม่เปิดให้ได้ยินหรอกลิขสิทธิ์ครับผมเนี่ยผู้ชมมันยิงเลเซอร์ไปแล้วอู้ skill สุดโหดครับผมทำไมมองไม่เห็นยานเลยเนี่ยมันสูงเกินไปนะผู้ชมกราฟิกบางทีอาจอาจอาจต้องเต็มอ่ะอู้เรียกยานรบครับผมลงมาข้างล่างได้ไหมเนี่ย skill ผมเรียกตัวระดับบอสได้เลยไหมเนี่ย G ทเล วี สี่ เรียกมาเลยผมเปิดโหมด God ให้ตัวเองก่อนโอ้ตี G ทเล วี สี่ ผู้ชมยานเราเขายิงใครอ่ะเขายิงเผา Speaker ที่ลงมาข้างล่างนี่ผู้ชมพลัง Speaker Carrier นะนี่ยิงเจแมนอยู่คนเดียวเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเนี่ยเขาเรียกรถถังมาด้วยผู้ชมมีรถถังด้วยรถถังมาครับผม skill นี้อ่าแต่ผมแสบตาครับผมตอนนี้ไปตีคนอื่นได้ไหมผมว่าผมเคลียร์ enemy ก่อนตัวนี้มันเกินไปละเอาแค่ G ทะเลธรรมดามีปะ G โคเลเซอร์เนี่ยพอละนี่ G โคเลเซอร์มันก็ยิงผมโดนอยู่ดีอะเรียบร้อยผมติด cooldown แล้วนะ Speaker Carrier เราเป็น skill ที่ โอ พี มากเดี๋ยวผมมาลองให้อีกรอบนึงมาผู้ชมเดี๋ยวมาลองใหม่กันรอบนี้ผมจะถอดเป็นยานมาให้ดูด้วยเดี๋ยวเปิดกราฟิกส่วนก่อนเราจงลงมาครับผมมาแล้ว Speaker Carrier ผู้ชมถอดเป็นยานไปดูกันจริงๆใช้แรงอยู่นะผู้ชม damage ผมบินไปถุงเอถึงไหมเนี่ยผมบินมาสูงขนาดนี้แล้วต้องทันแล้ว อย่า โอ้ my god ยานบินของเผ่า Speaker คุณผู้ชม รุนแรงมาก ผมบินมาถึงด้วย โอ้ หวัดดี ผมบินมาถึงครับ เขาตามผมมาเร็วมากยานเนี่ย เดี๋ยวผู้ชมยานแบบเต็มๆรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ โคตรเท่ ผมกลับไปจุดเดิมก่อน เลิก free camera ก่อน แล้วก็เรียกรถถังมาผู้ชมเป็นรถถังแบบนี้นะ ผมจะลอง spawn จีเล่นมาอีกตัวหนึ่ง นี่ รถถังเขาจะยิงเป็นปืนใส่ผู้ชม damage อุ้ยสองพันเลยเหรอ สองพันห้าผู้ชม damage แรงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย รถถังมีเลือดแค่สองพันนะผู้ชม ตอน Speaker Carrier เรา ปุบ อืม สองนัด จีทะเลตุยครับผม โคตรแรง ก็ปานนี้ก็กับสปิล Speaker Carrier ของเขานะ ของเผ่า Speakerman เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งกัน จะเป็นตัว Time Lord นะ เผ่านาฬิกาตัวต่อไป มาผู้ชมตัวต่อไปคือเจ้าตัวนี้ Chif clock man นะ ปู่วิทย์ น่าจะเป็นตัวเก่าแล้ว ผมเพิ่งรีวิวเอง ผมจะ spawn พวกมันมาเยอะเลย ให้มันเข้ามาหาเราคุณผู้ชม แต่มันไม่มาหาสิ มันวิ่งช้าตัวพวกนี้ มีตัวเร็วกว่านี้ไหม normal นี่ไง normal toilet เห็นผมหรือเปล่า ไม่รู้คุณผู้ชมอยู่ขอบๆเต็มเลยนะ skill ของเขามีแค่ skill เดียวคุณผู้ชม ของเลเวลแปดสิบนะคือ skill F Time Lord ก็คือเขาจะลด cooldown ให้ทุกคนที่อยู่ในวงรัศมีของเขาคุณผู้ชม ทุกตัวนะ แต่ลด cooldown ให้พวกตัวละครที่มันมี skill cooldown เออแบบ cooldown เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ พวกมี skill ใหญ่ๆ ก็มี damage นิดนึง ไม่ได้เยอะมาก มาลองใช้กัน เป็น skill F คุณผู้ชม Time Lord ผมจะปล่อยกลางวงเลยแล้วกันนะ แต่ปูเดินช้ามากครับ Time Lord ตูม มาแล้วคุณผู้ชมพลัง โอ้ my god โห เรียกแขนอะไรลงมาคุณผู้ชม เป็นแขนของใครไหมเนี่ย แขนใครไม่รู้แต่ว่าพลังเฟี้ยวจัดเลยปู่ พลังปู่ครับ ถอด free camera ไปดู แล้วเหมือนจะอยู่นานอยู่นะทุกคน อยู่นานอยู่ นานใช้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ พลังปู่ครับ เปิดวงเวทข้างบนลงมา มีพลัง โคตรเฟี้ยว พลัง Speaker ไม่ใช่ Speaker พลังปู่วิทย์ครับ สับสนชื่อหมดละ มี damage นิดนึงนะ แล้วก็ลด cooldown ให้เพื่อนที่อยู่ในรัศมี skill ก็ประมาณนี้ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ แล้วก็อยู่นานด้วยนะผู้ชม อืม นานอยู่เนี่ย เลิก free camera ก่อน กลับมาครับผม ผมลองเอา ซอมบี้ toilet มาสิ rocket ด้วยอะ จีโคนมาอีกหนึ่ง กด God Mode ก่อน ไม่ทันละ skill cooldown แล้วผู้ชม damage ก็มีนิดนึงนะเขาบอกไม่ได้แรงมาก ก็ประมาณนี้กับ skill เขา เดี๋ยววิวอย่างหนึ่งที่ผมเห็นมาของน้องชายเดี๋ยวรีบเสริมไปหน่อยแล้วกันผู้ชม เรื่อง skin ใหม่นะ skin mythic ตัวใหม่ ผมไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างเนี่ย ผมมา เป็นมินิ ยู ที ซี มีอยู่นานแล้วมโหรากาก็มีอยู่แล้วนะทุกคน ตัวนี้มีไหมไม่มี Mythic นี้รีวิวไปแล้ว มี skill ตัวหนึ่งที่มาใหม่นะรู้สึกจะเป็นตัวตัวนี้คุณผู้ชมนี่ เป็นแบบร่างบาวเหรอ Speaker ร่างบาวนะ มีตัวไหนมีอีกไหม ตัวนี้ก็มีคุณผู้ชม อี เอ็กซ์ โอ นี่ Mini Titan ที วี Man มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เฮ้ย High Rank Television Man ตัวอะไรวะเนี่ย นี่ก็มี skin ครับผม อันนี้ไม่มีอยู่แล้ว ผมรีวิว skill skin Speaker เพิ่มให้แล้วกัน มีท่าอะไรใหม่ไหมมาดูกัน มาแล้วครับผม ความสามารถคืออะไรไม่รู้ เพราะว่าผมไม่อ่านมานะผู้ชม patch ลอง skill ก่อน อะไรยังเหมือนเดิมอยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมาก แต่เท่ดีนะร่างนี้ งัวท่านี้แดนเหมือนเดิมครับผม แดนไม่จำศัตรูทิมศัตรูเหมือนเดิมนะ ความเท่ให้เต็มครับ แต่ไม่รู้ว่าอย่างอื่นเปลี่ยนหรือเปล่า มีท่าอะไรเพิ่มมาเปล่าหรือเปล่าตัวเนี้ย Speaker Color ผมเรียก Speaker Color อีกแล้ว ผมไม่รู้ว่า skill แปลกนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันทำอะไรก็เหมือนเดิมนะ อาจจะมีอะไร buff buff มานิดนึงแหละ ผมก็ยังไม่ทราบ ขออภัยด้วย มาให้ดูแบบคร่าวๆ อีกตัวหนึ่งจะเป็น skill ตัวนี้ skin ใหม่ เผ่า Speaker Woman มีอะไรใหม่ครับ มี Speaker Carrier เหมือนกันนะตัวนี้ มีทุกตัว อืม ให้มาดูโมเดล skill ใหม่ก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ประมาณนี้ ก็คือทำมันดูเท่ขึ้นน่ะ ผมอยากรอดูร่างเผ่าร่างใหม่ของเผ่า Speaker นะ ที่เพิ่งมาใน episode เมื่อไม่นานนี้อยากรู้ว่าร่างใหม่จะเป็นไงเหมือนกันนะ ก็มาเนี่ยสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูประมาณนี้ skill ใหม่สองตัวนะ ไม่ใช่ใหม่เก่าแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาทำให้ โอเคผมคลิปนี้เพียงผมขอบคุณร่วมฝากติดตามกดไลค์กดกริ่งทุกท่านใหม่ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับนี้ไปแล้วผม bye เจอกัน